โอ้โห เยอะจัด
กินยังไงหมด อืมมันนิ่มแป้งมันนิ่มมากอืม นี่ทุกคนตอนนี้เรากันอยู่กันเรากันอยู่กันคือแล้วเราอยู่กันที่นนทบุรีเห็นไหม จะมาหาของกินที่ท่าน้ำนนท์นะกะจะมากินก๋วยเตี๋ยวเมืองนนท์แต่ทีเนี้ยเรามาตาม location แล้วนะร้านก๋วยเตี๋ยวหายหาไม่เจองงมากไปเจอไหนก็กินอันนั้นแหละพิมพ์สวัสดีพิมพ์ก็อตซิลล่าไปยังวะสวัสดีค่ะทุกคนพิมพ์ก็อตซิลล่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์งบจำกัดวันนี้ให้งบกันคนละสองร้อยบาทไม่มากไม่น้อยไม่มากกว่านี้หากดตังก่อนตอนนี้ไม่มีตังค์
ไป เฮ้ยคุณมากับใครคุณมากับสุลต่านบางนา
เฮ้ย
ผมผมมีมาเผื่อสี่ร้อยแปดสิบบาท
อ้าวสี่ร้อยแปดสิบขาดอีกเท่าไหร่
ขาดอีกร้อยยี่สิบ
เอ้ยมีตังค์อยู่ วันนี้พี่มีตังค์
มีร้อยแปดสิบ
เออ
อ่ะอีกยี่สิบ
ก็เป็นสองร้อย
ตอนนี้ของโมนี่อันนี้สองร้อยพอดีนี่
โอ้ขอบคุณครับสุลต่าน
วันนี้เห็นว่าเบอร์ขนาดไหนถ้าใครสังเกตก็คือเห็นว่าพิมพ์ลืมใส่แว่นคือลืมจริงจังมากตอนนี้เราอยู่ท่าน้ำนนท์นนทบุรีใช่ไหมแต่มีบ้าจ่างตลาดพลู แล้วตอนนั้น search หาก็มีโจ๊กสามย่านพิมพ์ก็ทุกอย่างในประเทศไทยอยู่ทุกที่เลยอ๋อทำไมถึงเลือกท่าน้ำนนท์เพราะว่าพอตรงๆว่าเบื่อกรุงเทพมากอยากไปต่างจังหวัดอยากไปที่อื่นก็เลยเลือกมาที่ใกล้ๆกรุงเทพเลยก็คือนนทบุรีท่าน้ำนนท์ของกินก็เยอะดีอยากกินอะไร
ปลาหมึกน่ากินนะ
อ๋อไปซื้อสิ
เออมายี่สิบบาทเหรอ สวัสดีครับไข่เท่าไหร่ครับ ไข่ไม้หกสิบอ่ะงบผมไม่พอมีอันไหนยี่สิบบ้างฮะ
โอ้ <laughs>
อันนี้ค่ะยี่สิบเอ็นเนื้อยี่สิบฮอทดอกสิบบาทค่ะ
เอาไส้กรอกหนึ่งแล้วก็ปลาหมึกหนึ่งครับ
ไอ้นี่ก่อน
สี่สิบไปแล้วนะ
ไส้กรอกสิบบาท
อ้าวเหรอสามสิบอ่าชอบตรงที่ว่าเขาย่างเป็นเตาถ่านด้วย
เออ ชอบชอบเป็นพวกชอบลองน้ำจิ้มร้านปลาหมึก
อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ด
เออร้านไหนเด็ดคือแบบเด็ดเลย
เด็ดนี่ก็คือขาดเลยมั้ง
ใช่เด็ดจนขาด
เนี่ยช่างมันเถอะไม่อยากเล่นมุกเลยวันนี้สมองไม่พอจริงๆอ่ะใครมีสปอนแบบว่าบำรุงสมองลงมาได้นะเพื่อเราจะดีขึ้น
วิตามงวิตามินอะเข้ามาเลยพร้อมมาก
<laughs> ร้านนี้เปล่าพี่ไม่แน่ใจว่าร้านเนี้ยมันน่าจะมีรีวิวในเน็ตกันเยอะไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเจ๊พันหมูสะเต๊ะเดี๋ยวลองกินดูแล้วกันโอ้เขาขายเป็นสิบไม้เลยอะเขาไม่ได้ขายเป็นไม้ไม้อะ
เดี๋ยวพี่ช่วยครึ่งหนึ่งเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แค่ขายเป็นขั้นต่ำสิบไม้เท่านั้นหรอ
ใช่ค่ะ
สิบไม้
จ้ะ
คนละครึ่งนะพี่โม
ได้เลย
โครงการคนละครึ่งของเรากันเอง
เอาแบบพร้อมกิน
เออ
ของกินนี้จิ้มได้เลยหนูไม่เปื้อนมือ
โอเคค่ะ
นี่น้ำจิ้มท่วม
แถวนี้มีร้านไหนเด็ดๆแนะนำบ้างจ๊ะพี่
เด่นๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมูล
แม่ประภัยศร
แม่ประไพี มีร้านยำแนะนำไหม <laughs> เพื่อนหนูอยากกิน
ยำ ก็ต้องไปร้านจัมโบ้เนี่ยค่ะ
ร้านจัมโบ้ค่ะน่ะพี่โมได้แล้ว
ปลาใส่แล้วมาจัดอะไรให้เรียบร้อย
อ่าได้ขอบคุณนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่ได้มาแล้วออกตัวกันเลยว่าเป็นคนที่กินหมูสะเต๊ะร้านไหนก็ยังรู้สึกไม่ได้อร่อยขนาดนั้นอยากรู้ว่าร้านนี้เป็นยังไงอันนี้คือแบบว่าเขาจิ้มน้ำจิ้มมาแล้วเรียบร้อยนี่อ่ะประมาณนี้ไม้หนึ่ง อุ้ยเนื้อหมูเขานิ่มดีนะอุ้ยดีพิมชอบพิมชอบเป็นไง มันชื่อว่าอะไรนะปลาหมึก
อืมอร่อยด้วย
น้ำจิ้มเป็นไง
ปลาหมึกอร่อยเหรอ
หวานเผ็ดกลิ่นพริกกระเทียมแบบโคตรถึงอะ
ขอขโมยชิ้นที่น่ากินนี่ ปลาหมึก อืม เฮ้ยน้ำจิ้มร้านนี้อร่อย
เมื่อกี้ตอนเดินกันไปแล้วใช่ไหมก็บอกว่านี่ปลาไม่อยากจะโม้นะร้านปลาอร่อยจริง <laughs> นี่เบอร์นี้เลยดีดีจริงดีจริงไม่เถียง
ถ้าใครอยากกินน้ำจิ้มร้านป้าเด็ดมากอยู่หน้าห้างทองแม่กี่เดินมาอีกหน่อยก็จะเจอหมูสะเต๊ะเจ๊พันอยู่ตรงนี้ เอ้ยหมูสะเต๊ะอร่อยลองกินดูดีดีดีคนละไม้คนละไม้ มารีบกิน พิมชอบหมูมันนิ่มปกติพิมไม่ชอบหมูสะเต๊ะเพราะมันแห้งแต่ร้านนี้นิ่มอร่อยนะ
อืม
แล้วร้านนี้เอาคะแนนเกือบเต็มไปเลย
ถูก
แล้วถ้าเกิดใครที่แบบว่าชอบกินไอเนี้ยเออผักผักพวกเนี้ยสดชื่นมากเลยเขาสดอะแล้วมันสดชื่นอะอร่อย อืม
คือเคยกินแปดสิบบาทได้รสชาตินี้นี่หกสิบบาทคุ้มกว่าอีก
ไป ร้านอื่นกันต่อ ตะกี้ร้านเจ๊พันแนะนำร้านยำร้านหนึ่งมาชื่อจัมโบ้น่าจะอยู่ในตลาดนี่แหละแต่ว่าพิมมองไม่เห็นหรือร้านปิดไปแล้วก็ไม่รู้แล้วไม่ได้ใส่แว่นมาด้วยก็เลยเออไม่เป็นไรไม่เจอก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครมาก็ลองมาซื้อกินแล้วกันเนาะถามเจ๊พันได้แต่เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นกินต่อแต่มองไม่เห็นจริงๆแบบมาไม่จำได้อย่างเงี้ยตลอดทางเลยคือแถวนี้มันก็จะเป็นแบบพวกตลาดสดอะของสดอะไรเงี้ยก็มี Google Map ดีกว่าอย่าหลง เราเลยมาแล้วเหรอเออพี่ก้าพี่ก้ามันเลยมาแล้ว
อ่ะไป
แต่อยู่ตรงข้างหน้าแต่พี่ไม่แน่ใจว่าร้านมันเปิดหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองแล้วอาจจะปิดก็ได้ต้องไปดูกันว่าเป็นยังไงนี่นี่นี่ทุกคนอยู่โน่นโน่นโน่นแม่ประภัยสีข้าวเหนียวมูน
อ้าว
ว่าไงคะกลับบ้านด้วยกันเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปกินกัน ยังไม่ปิดได้กิน มีข้าวเหนียวมะม่วงไหมคะ
มีเป็นข้าวเหนียวแยกกับมะม่วงแยกจ้ะ
ข้าวเหนียวมีหน้าอะไรบ้างอะคะ
มีหน้าสังขยากับหน้าปลาครับตอนนี้
เอาเอาสองอัน
เป็นปลาหนึ่งแล้วก็สังขยาหนึ่งนะครับสามสิบบาทจ้ะห่อละสิบห้าจ้ะ
โอเคเอาแล้วตังค์กูหมดแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยครับ
ตังค์หมดอย่างไวห่างไกลผู้คนถอดแมสกินได้ถ้าโชคดีก็จะเจอสังขยาถ้าไม่ได้โชคดีก็จะเจอหน้าไส้ปลาแต่พิมพ์ก็กินได้ทั้งคู่และล่อไม่ <laughs> ในหน้าไส้ปลาอ่ะลองเขาบอกว่าร้านนี้ข้าวเหนียวมูนคือเด็ดมากเราก็ไม่รู้ว่าเด็ดยังไงเด็ดนี่ก็คือขาดเลยนะ โอ้โหอร่อยมากเฮ้ยอร่อยมาก อืม เฮ้ยต้องซื้อกับไอเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงกลับบ้านข้าวเหนียวมูนมันแบบมันชุ่มฉ่ำมีความหนึบๆอ่ะมันไม่ได้แบบว่าแฉะเกินไปหรือว่าแห้งเกินไปอะไรเงี้ย อืมเฮ้ยอร่อยมาก อืม
อยากซื้อกลับไปให้แม่กิน
โอ้อยากซื้อกลับไปนอกงบนึกกันเนาะ <laughs> เฮ้ยเด็ดมากจริงเดี๋ยวขอกลับไปซื้ออันนี้เงินส่วนตัวไม่เกี่ยวกันในคลิป อืมอร่อย
ว่าไง
โคตรอร่อยอืม
อ๋อสังขยา
อร่อยมากเลยอ่ะเมื่อกี้กินหมดไปแล้วกินหมดอย่างไวเลยอร่อย
อ้าวห่อใหม่แล้วเหรอ
ลองไหมมีอีกช้อนหนึ่งสังขยาก็ดีไม่หวานเกินพอดีมากเคี้ยวเพลิน อืม อืมสู้แดดสุดๆอร่อยวะ
เฮ้ย เออชอบที่มันไม่หวานนำข้าวเหนียวอ่ะ
อืม
เออเร็ว
อืม อร่อยมาก
อืม
ใครมาต้องโดนจริงว่ะ นะสรุปคือทุกคนซื้อกลับไปฝากแม่
พี่พี่ก็ซื้อนู่นก็ซื้อ
แม่อยู่ลาลีอะฝากไม่ได้ นี่แล้วก็ตะกี้วิ่งข้ามถนนมา มันมีอยู่สองร้านใกล้ๆกัน แล้วแต่คนจะเลือก ถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวเมืองนนท์ ถ้าอยากกินเกาเหลาก็กินเกาเหลาเมืองนนท์เมื่อกี้ก็คุยกับพี่โมว่าพี่มาอยากลองกินก๋วยเตี๋ยว เพราะพี่เป็นคนชอบลองกินก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วพี่โมก็อยากกินเกาเหลางั้นก็เลยคนละร้านกันเลยกัน จะได้รีวิวคู่ๆกันไป นี่นี่ถึงแล้ว
นี่ไง
ร้านนี้เด่นต้มยำใช่ไหมเอาต้มยำ
ถือว่าเป็นที่สเปรย์ตัดต้มยำนะ
ได้ค่ะ
อ่าได้
เท่าไหร่คะตะกี้
หกสิบบาทจ้า
โอเค เอ๊ะตา เหลือแค่แปดสิบแล้วนะกินกันสุดยอดมากเลย อยากรู้อยากลองว่าเป็นยังไง เยอะมาก เยอะใหญ่กว่ามือใหญ่กว่ามือ ก็เยอะมากจริงน้ำลายแตก คือในเนี้ยเขาก็มีเนื้อด้วย ถ้าเกิดใครที่แบบว่าชอบกินอยากลองกินก็ได้เลย กินคือหอมมาก ขอลองซดน้ำซุปเลย เหมือนพิมพ์เป็นคนชอบกินรสจัด ถ้าเกิดมีความเปรี้ยวเพิ่มอีกนิดนึง เลิศ อร่อยดี <laughs> ให้ปรุงใช่ไหม ไม่เราต้องกินแบบอย่างเพิ่งปรุง
อ่า
เราจะได้รับรสชาติ original ของร้านนะ ลูกชิ้น อืมใช้ได้ อืม อืม ร้อนก็ใช้ได้ ถ้าเกิดใครอยากลองมากินก็มากินได้ ลูกชิ้นหมูเขาอะใช้ได้เลยนะ หอมๆดี อืม แต่พิมว่าถ้ามากินอะต้องกินเนื้อวะ เนื้อมันหอมมากเลยยั่วยวนมาก
ตั้งแต่ปลดล็อกเบิกเนตรไป
ออมม่าทำให้พิมกินเนื้อได้ทุกวันนี้ขอบคุณออมม่า <laughs> อันนี้เป็นหมูตุ๋น อืม อืม หมูตุ๋นหอมดีนะใช้ได้ อืม เปรี้ยวมะนาวแท้กว่านี้อีกนิดหนึ่งอร่อยอยากลองมาลองได้ราคาตามนี้ แต่พี่โมไปพิสูจน์ร้านต่อไปกัน
อยู่เนี่ยถึงแล้ว
อ่ะอ้าวเหรอ
ถึงแล้ว
อ้าวเหรอเราเราเมืองนอนมา
เอาอะไร เอาเกาเหลาเนื้อรวมไม่เอาม้ามครับ แล้วก็ข้าวถ้วยหนึ่งครับ
เอาเอาข้าวด้วยเหรอโอเค
เท่านี้ครับผม
หิวหิว
มาแล้ว
ขอบคุณครับ
โอ้
ลืมบอกไม่เอาผักแต่ไม่เป็นไร
น้ำอันนี้ดีมากเลยมันเหมือนน้ำใบเตยผสมน้ำชาใช่ไหมใบเตยใช่
น้ำเหมือนน้ำใบเตย
อืมชอบจำสลับระหว่างใบเตยกับใบตอง
ใบกล้วยอะนะ
เออชอบชอบชอบอย่างเงี้ยเหมือนแบบช่วงนี้มันเบอร์หนักกว่าเดิมอะเบอร์แบบว่ารักแถบ
อยู่ดีๆน้ำก็หวานขึ้นมาเลย
เท่าไหร่อ่ะชามนี้ห้าสิบหกสิบอืมห้าสิบพิเศษหกสิบ
ห้าสิบ พระเอกของพี่ในเกาเหลาทุกอย่างก็คือ
ไส้
ไส้
เป็นไง
ไส้เด
ก็คือกลางๆผ่านมาตรฐาน
น่าจะต้องปรุงเพิ่มหน่อย
อ่าเดี๋ยวขอ ขอลองชิมน้ำก่อน อืมกระเทียมเจียวหอมนะตัวซุปก็หอมหรือว่าไม่ได้กินเนื้อนานแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่มันไม่เหม็นสาบอ่ะเออ อืมอันนี้คืออะไร
น่าจะเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยอันนี้เนื้อปกติ
เนื้อ อืม
อันไหนอร่อยกว่า
อ่าพูดยากจังอ่ะก็กินมันทั้งคู่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอขโมยพี่โมกินอันนี้ อืมอืมเอ้ยโอเคเนาะน้ำปลาไหม
เออน้ำปลาหน่อยก็ดี
อืมไม่หน่อยนะ
พี่โมชอบกินเค็ม
ระวังไตหาหัวจามนะเอ้ยไม่ต้องตามหาเจออยู่แล้ว
ไม่ต้องไตแล้วเอ้ย กินเกาเหลายังไงให้โดนแซว เออดีขึ้น
เป็นไงเต็มสิบให้เท่าไหร่เอาตามความเป็นกระซิบกระซิบกระซิบ
ถ้าถ้าสู้กับร้านแถวบ้านแล้วก็ยังยังยังสู้ไม่ได้แต่อยู่ในเกณฑ์ดี
มาตรฐานโอเคตามนั้นกระซิบเดี๋ยวเขาได้ยินเดี๋ยวโดนลุมสกรรม
มีหอนาฬิกาเหมือนลาดลีเลย
แต่ที่มันมีพิเศษกว่านั่นก็คือมีไก่อยู่ข้างบนร้านต่อไปที่เราจะไปก็คือปังปังแปดสิบห้าองศานี่นี่ร้านนี้ร้านนี้ ราคาสามสิบห้าสี่สิบบาทแต่ไส้แบบแน่นๆอยากกินรสไหนกัน มีรสอะไรบ้างวะ
นี่ไส้แนะน
ผักผักรวมเห็ดหรอหมูแดง
อยากลองเบคอนพริกเผาอ่ะ
เอ้ยได้ดิกล้ากินเปล่า
ำอยากลองอันเนี้ยไส้เนี้ยไม่เคยเห็นมาก่อนผักรวมเห็ด
อยู่ไหนวะผักรวมเห็ดเห็นไหม
สลัดปลาแซลมอนก็มีอันไหนน่ากินกว่ากัน
ไอ้แซลมอนก็แพงสุดอ่ะสี่สิบห้าบาท
อ่าอ่ายังเหลือเงินเยอะสบายผมอะ
ตลาดบางนาเนาะพิงอยากลองกินฝอยทองอ่านี่ค่ะ ตอนแรกพี่ก้าวสั่งสลัดปลาแซลมอนแต่ทีเนี้ยมันหมดแล้วก็เลยสั่งเป็นผักรวมเห็ดหอมเหลือชิ้นสุดท้ายพอดีก็โชคดีมาสี่สิบบาทร้านนี้จำได้ง่ายๆอยู่ใกล้ๆหอนาฬิกาตรงนี้เลยตรงนี้เขาดูเก่าดีเนาะดูสวยแปลกๆไม่รู้ว่ามันคืออะไรถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยเท่าไหร่นะคะ
ร้อยยี่สิบคนละสี่สิบ
สองหกแปดเอาไปเหลือแค่สี่สิบบาทแล้ว
เหลือหกสิบค่าเหลือเท่าไหร่
พี่ก้าเหลือเยอะพี่ก้ารวย
ร้อยสามสิบบาท
โอ้
โอ้จุลตาม
นี่ ใหญ่มาก
ขนมปังให้ปลาหรือเปล่า
กินยังไงวะ
เออใหญ่จริงว่ะ
ใหญ่มาก ยังไงดี
อุ้ยสัมผัสดีมากเลยมันนุ่มๆนะ
นิ่มเนาะนี่อยากจะแบะให้ดูว่ามันไส้ล้นยังไงฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เรียบร้อย อืม
โอ้โห เยอะจัด
กินยังไงหมดโอ้ยแต่เนื้อแป้งเขานิ่มมากเลยนะอืม อืมอืม อืม พี่ก้าพี่โมซื้อกลับไปฝากพ่อแม่ไป
ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยมันดีมันนิ่มแป้งมันนิ่มมากไส้ตรงกลางไม่หวานเกินไปอืม เพียงแค่แป้งเปล่าๆก็อร่อยแล้วอ่ะอืมอืมมีคนห้ามใจไม่อยู่
เออเห็นพิมพ์กินแล้วก็ขอลองสักหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยมันแป้งมันนิ่มจริงเว้ย
โอ้โหผักอย่างล้น
โห
อืมน่ากินมากเลย
เขาไม่ห่วงไส้เลยว่ะอาหารเจ
อืม feel เจเจหน่อยน่าจะทำมาให้แบบคนกินเจมั้งหอมดีนะ
อร่อย
อืมดีจริงโอ้โคตรดี อืมพี่โมกินอุ้ยพี่โมยังอุ่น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 แบบอุ่นร้อนเลยอ่ะ
ยังร้อนอยู่เลยก็
ร้อนแป้งมันนิ่มมากอื
โอ้
อ
เอาแค่นี้พอกันไหม
อ่ะ อันนี้ไส้อะไรนะ
เบคอนพริกเผา
พี่โมกินเถอะพิมจะได้กินด้วย อือหือ หูลวกลวก เฮ้ยแต่หอมมากเลย
อืม
อืมขอขอคำหนึ่ง
กัดไปเลยเนี่ย
อืมอร่อย
เฮ้ยอยากให้การได้ลองด้วยอ่ะ เฮ้ยอันนี้อร่อย
เจปังหมายเลขแปดสิบห้า ไม่อร่อยเลยเฮ้ยถูกใจเด็กอ้วนแบบสุดๆอ่ะอืมเหมือนพิซซ่าเลยอ่ะ
เอา
อืม
ลองแล้ว
อยากให้ลอง
คิมิโนโตะนิโนชิมะกินเถอะกินเถอะ
โอ้ร้อนอ่ะ
เฮ้ยไม่ร้อนมาก ไปกินร้อนกว่าอีก
อร่อย
อืม
ซื้อกลับ
อุ้ยเกินไปเลยอันเนี้ยอร่อยเกิน
ซื้อกลับ อร่อยมากอันนี้เกินมากเกินงบ <laughs> ไม่เป็นไรเรามีตังค์กันอยู่แล้ว <laughs> นี่ข้างๆก็เจออีกร้านหนึ่งที่เรื่องชื่อนั้นก็คือกุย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 ช่าย
อ๋อมันไหลแล้วขนมปังยัดเข้าไป
มันเรียกว่าอะไรนะ
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายเจ็ดสีแต่พิมพ์เป็นคนไม่ชอบกินกุ้ยช่ายพิมพ์เลยว่าจะมากินขนมจีบ <laughs> อ่าอ่ากินกันไปนะเดี๋ยวซื้อก่อน ขนมจีบค่ะ ขอบคุณค่ะ สี่สิบสุดท้าย ปกติกินโรยกระเทียมเจียวกันปะ
โรย
แกะให้หน่อย ขอมือคนนึง อ่า ประมาณนี้ ขอกินแบบยังไม่จิ้ม อ่ากล่องนี้สี่สิบบาทลืมบอก อ่าลองกิน
อร่อยอยู่นะ
ใช่ได้ แต่เขาเด่นกุยช่ายอ่ะ ถ้ามากินก็มากินกุยช่ายนะ แต่ว่าพิมไม่ชอบกินกุยช่ายไงก็เลยไม่ซื้อ แต่ตอนเนี้ยตังค์พิมหมดแล้วปลาหาเลี้ยงหนมหน่อย
เหลือร้อยสามสิบโอ้ยสบายสบายผมอะ
ไปกินกันต่อ มาทุกคน อีกร้านขนมร้านหนึ่งที่เด่นนั่นก็คือร้านนนเบเกอรี่ ซึ่ง ร้านนี้เอแคร์เด็ดมาก เห็นเขาว่าทำมาจากครีมสดนมสด เก็บได้แค่หกชั่วโมงเท่านั้น เพราะว่าไม่ใส่สารกันบูด แต่ไม่มีตังค์ <laughs> เลี้ยงหน่อย
เหลือเท่าไหร่แล้วแต่ละคน
เลี้ยงหน่อยวะร้อยสามสิบบาท
พี่ก้าบอกพี่ก้าชอบกินเอแคร์
ฮะ
พี่ก้าพูด พี่ก้าเคยบอกพิมจำได้
ใช่กล้าเคยบอกใช่
เฮ้ยมันมีขนมหลายแบบมากเลยนะเว้ย
เฮ้ยยี่สิบบาทเอง
ใช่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 ยี่สิบบาทเองพี่ก้า
เอาสองกล่อง
เฮ้ยทำไมรวย
เฮ้ย
ของสุลต่านบางนา
อันนี้เป็นเอแคร์ตรงนี้มีแค่ตรงนี้ใช่ปะ
สามสิบบาทก็มีนะ
เนี่ยยังอุ่นๆอยู่เลย
เอ้ย
เอาสามสิบบาทแล้วกันจะได้ถูกลงมาหน่อยไปพี่ก้าจ่ายตังค์ เราออกไปรอกินข้างนอกดีกว่าเฮ้ยแต่อยู่ตรงนี้ตากแอร์สักแป๊บหนึ่งก็ดี <laughs> ร้อนมาก
สุลต่านบางนา
ขนมอื่นๆเขาก็น่ากินนะ จริงๆมีโอกาสก็มากินหลายๆอันพิมพ์ว่าน่าจะเด็ด มากินหน้าร้านนี่แหละไม่มีจุดยืน แกะยังไงวะเดี๋ยวดูใครมีกรรไกรหรือมีดหรืออะไร อ่ะ มา
โอ้ยเข้านิ้ว
โอ้ยเจ็บไหม ได้กินแล้ว
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
โอ
เฮ้ยน่ากิน้
ดูชิ้นใหญ่อยู่เด้อ อืมครีมครีมมันแบบ feel feel เหมือนครีมคัสตาร์ดอุ่นๆอยู่เลยดีมาก
อร่อยอร่อย
ต้องรีบกินให้หมดเพราะมันเก็บได้แค่หกชั่วโมงเพราะว่าเขาไม่ใส่สารกันบูดเลย อืมสำหรับพิมพ์ถือว่าใช้ได้
หวานหวานมันมันๆนะ
ไปเก็บไปร้านอื่นต่อ เหนื่อยเฮ้ยถนนมันก็ดูกว้างขวางดีนะเพิ่งเห็นว่ามีเมเจอร์อยู่ที่นี่ด้วย เมืองมันก็ดูสวยดีนะเพราะแต่บัวลอยอยู่ไหน
อ่าแถวๆนี้แหละ
ลองไปแล้วรุ่นพี่พิมพ์พูดว่าถ้ามาแล้วไม่กินบัวลอยจิ๋วถือว่าพลาดมากก็เลยอ่าไหนลองดูซิว่าจะขนาดไหนเมื่อกี้คุยกับพี่โมแล้วก็ได้มติตรงกันว่าเอแคร์ที่วังหลังอร่อยกว่าเออส่วนตัวนะพิมพ์ก็รู้สึกชอบแบบนั้นเหมือนกันแต่ถ้าเกิดใครจะมาก็ลองได้ก็ถือว่าเป็นของดีประจำที่นี่เนาะไป มีใส่ถ้วยกินได้ไหมคะ
ไม่ใส่ไข่สิบห้ ค่ะใส่ไข่ยี่สิบค่ะ
ไม่ใส่ไข่ค่ะสิบห้าบาท
อยู่ดีๆพี่โมก็อยากกินขึ้นมาหรือเปล่า
พี่โมอยากกินหรือเปล่า <laughs> บัวลอย
อ่า
ขอบคุณค่ะโอ้สีสันเขาน่ารักเนาะบัวลอย
ได้ค่ะ เป็นยี่สิบบาทจ้า
ค่ะ ถ้วยละสิบห้าบาทถ้าใส่ไข่ก็ยี่สิบถ้าใส่ถ้วยอันนี้ก็บวกอีกห้าบาทเป็นยี่สิบบาทหน้าตาสีสันมากมายคือพี่มาเป็นคนที่ไม่ชอบกินบัวลอยไข่หวานเพราะว่าตัวไข่หวานมันมีประวัติฝังใจมันมีงานแต่งญาติพิมพ์คนหนึ่งแล้วคือทางญาติพิมพ์เขาก็ทำบัวลอยไข่หวานแล้วก็คือเหมือนผู้ใหญ่ฝั่งบ้านพิมพ์เขาไม่อยากกินแบบของหวานขนมหวานอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอาไข่หวานอะมาให้พิมพ์แล้วให้คนนึงให้สองคนสักพักก็ให้ประมาณเจ็ดคนแล้วพิมพ์ก็กินคนเดียวเจ็ดฟองในวันนั้นระหว่างนั่งรถกลับบ้านก็คืออ้วกกินเยอะเกินหลังจากนั้นพิมก็เลยไม่กินไข่หวานอีกเลยฝังใจอ่ะเรามาลองอันนี้กันร้อนๆอยู่เลยดิ มาลองกินดิ
ก็อร่อยเนี่ย
หรอมันมีกลิ่นแปลกๆอ่ะ
กินอะไรวะ
กลิ่นเหมือนกลิ่นพลาสติกเหลวอ่ะ
ช้อนละลายเปล่า
ไม่แน่ใจเหรอ ตัวแป้งเขาก็นิ่มๆอยู่นะนิ่มๆหนึบๆแต่พิมรู้สึกมันมีกลิ่นบางอย่างที่พิมไม่ค่อยชอบไม่แน่ใจว่ามันคือกลิ่นอะไร
แต่กล้าว่าดีใช่ไหม
อืมว่าอร่อยดีเพราะว่าปกติก็เป็นคนชอบกินบัวลอยอยู่แล้วดีครับชอบซื้อกลับบ้าน
มีออเดอร์มาแล้วใช่ไหม
มีออเดอร์มาสี่ถุงแต่พี่ที่บ้าน
เดี๋ยวรอเขาซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวไปร้านสุดท้ายกันร้านนี้พูดเลยว้าว <laughs> ตะกี้พี่กาไปถามไขข้อข้องใจแล้วว่าไอ้กลิ่นที่พิมพ์ได้รับรสอะมันคืออะไรอ่ะเป็นไงครับ
พี่คนขายเขาบอกว่ามันคือกลิ่นน้ำใบเตยเคี่ยวแบบข้นซึ่งร้านเขาอ่ะค่อนข้างเคี่ยวข้นมากกลิ่นมันเลยค่อนข้างอ่าไม่คุ้นชินกับหลายๆคนแล้วกัน นอส่วนผมรู้สึกว่าอร่อยดีผมซื้อมาแปดถุง
<laughs> ขี้เกียจเดินแล้ว นั่งรถนี่แหละ <laughs> ไม่เดินนะจริงๆยังไกลอยู่นะ ถึงแล้ว ขอบคุณค่ะ ให้พี่กายจ่ายตังค์กัน หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอโอ้ไม่ได้กินแม่พี่บาทแล้วนะ ไม่ได้กินหมดแล้วจริงๆเหรอบะหมี่ก็หมดเหรอพี่ก้าหมดแล้ว
ไม
หมด่แล้วเลยเหรอจริงๆอ่ะกะว่าจะพาร้านนี้มาเป็นร้านปิดเพราะว่าพิมพ์พี่ก้าพี่โมสมัยเรียนแบบมหาลัยอ่ะเคยคุยกันว่าอยากจะไปกินบะหมี่จอมพลังแต่ทีเนี้ยอีร้านบะหมี่จอมพลังอ่ะมันเจ๊งไปแล้วก็เลยมาที่นี่มันมีเนาะเป็นชามใหญ่สองร้อยกว่าบาททีเนี้ยหมดก็เลยอดกินกลับบ้านกัน <laughs> พูดถึงสิ่งที่ชอบตอนนี้ที่นึกถึง number one ของพิมก็คือปังปังแปดสิบห้าองศาร้านนี้ดีมากขนมปังดีมากไส้เยอะมากไส้แบบไส้แน่นอ่ะพิมรักมากใครอยากกินอันไหนก็กินเลยของคาวพิมนึกถึงไอ้เนี่ยชาใบเตยร้านเกาเหลาเมืองนนท์ <laughs> น้ำชามันอร่อยอ่ะพิมชอบพี่ก้ามีร้านที่ชอบไหม
ข่าวยังไงอะนะ
ร้านที่ชอบที่สุดข้าวเหนียวมูนอะ
อ่าข้าวเหนียวมูนแม่ปลาไพร้านนี้เด็ดโย
อร่อยอร่อยเลยอันนั้นอะ
พี่โมชอบร้านไหน
ปังปังแปดห้าครับ
เอาจริงๆอ่ะร้านอาหารที่ท่าน้ำนนท์มันมีเยอะเยอะแบบเยอะมากมาบางทีก็แบบเปิดบ้างปิดบ้างอย่างร้านเนี่ย <laughs> มาไม่ทันกินหมดแล้วตะกี้เขาขายห่อสุดท้ายให้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้เราจบเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปเข้าใจมาโชว์กลับบ้านของกินเต็มมือไปหมดแล้วกินให้หมดก่อน พูดเลยว่าเป็นอีกแหล่งหนึ่งต้องมาโดน
ของฝากแบบแพงกว่างบที่เราตั้งกันไว้อีก
เราเหลือกันเท่าไหร่ตอนนี้
เอา
เท่านี้ไม่รู้กัน
เออ